ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีวอกนะคะ หรือปีลิงนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไร นะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดสองชุดในการทำนาย ชุดแรกเป็นไพ่ทาโร่นะคะ ชุดที่สองเป็นไพ่ พระพิฆเนศนะคะ ชุดหลักจะเป็นไพ่ทาโร่ ชุดเสริมจะเป็นไพ่ พระพิฆเนศนะคะ หากท่านใดไม่รู้ไม่แน่ใจว่าตัวเองเกิดปีนักกษัตริย์อะไรนะคะ ให้พิมพ์วันที่เดือน ปีพศที่เกิดลงใน Google แล้วก็ search นะคะ พอ search ปุ๊บขึ้นมาปุ๊บใน Google อ่ะเขาจะบอกเลยว่าท่านเกิดปีชวดฉลูขาลเถาะมะสงมะเมียมะแมระกาอะไรเนี่ยเขาก็จะบอกว่า บอกชัดเจนท่านสืหาข้อมูลใน Google ได้นะคะสำหรับท่านที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองเกิดปีนักกษัตริย์อะไรนะคะ ค่ะเรามาเปิดไพ่ชุดแรกเลยนะคะดวงชะตาของท่านที่เกิดปี วอกประจำเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ใบแรกใบที่สองได้ไพ่หกถ้วย Six of Cups นะคะ ใบที่สองใบที่สามสามดาบ นะคะ ชาวปี วอกนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ท่านจะมีเรื่องเครียดวิตกกังวล หลายเรื่องหลายเรื่องนะคะ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ท่านไม่มีสติไม่มีสมาธิหรือเปล่า นะคะคืออยากอยากไม่อยากให้ท่านเครียดหรือวิตกกังวลมากเกินไปในหน้าที่การงาน นะคะชาวปี วอกนะคะดวงชะตา คือบางครั้งมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกแต่ท่านหวาดกลัวไปก่อนวิตกกังวลไปก่อน นะคะคืออยากให้ท่านตั้งสติมีสติมีสมาธิกับตัวเอง ในหน้าที่การงานหรือการทำธุรกิจใดๆการทำงานใดๆนะคะ คือถ้ายิ่งท่านวอกแวกอ่ะเหมือนกับว่า มันจะหาความสงบไม่ได้อ่ะ ท่านก็จะฟุ้งซ่านไปใหญ่นะคะท่านก็จะเครียดกดดันปวดหัวนอนไม่หลับมันก็จะพลอยบั่นทอนสุขภาพของท่านไปด้วยนะคะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่เกิดขึ้นหรอกแต่ชาวปีวอก ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยท่านระวงระแวงไปก่อนไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องใดๆของใครก็ตามนะคะให้ใจเย็นๆสงบนิ่งรอคอย นะคะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องงานหรือบางคนก็อาจจะวิตกกังวลเรื่องว่าการเงินจะเป็นอย่างไรนะถ้าในเดือนกุมภาพันธ์ถ้า การเงินของท่านท่านรู้สึกว่าเดือนกุมภาพันธ์ท่านจะมีปัญหาแต่บอกเลยว่าการเงินของท่านจะมีเงินเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างเยอะจะทำให้ชีวิตทางการเงินของชาวปีวอกนี่อู้ฟู่อู้ฟู่มากนะคะคือสุขสบายใช้จ่ายแบบ คล่องปลื้ดเลยอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรอยากทำอะไรเนี่ยจะคล่องมากไม่ต้องหยิบหยิบยองยองไม่ต้องประหยัดไม่ต้องมัธยัสถ์นะคะใช้จ่ายได้เต็มที่แต่ถ้าอยากให้ดีอยากให้ชาวปีวอกนะคะ เก็บอดออมเพื่ออนาคตใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นก็พอไม่ต้องใช้ชีวิตอูฟูมากก็ได้ นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นการที่เรามีเงินเก็บไว้มันเป็นเหมือนหลักประกันความปลอดภัยในอนาคตให้กับเรา ปัญหาหลายๆอย่างนะคะมันจะแก้ไขได้ด้วยการเงิน <laughs> การเงินนะคะ อ่าแล้วก็เดือนชีวิตพูดง่ายๆชีวิตการทำงานอ่าชีวิตท่านจะสุขสบายมากกว่าเดิมนะคะในเดือนกุมภาพันธ์แต่ให้ท่าน ลดความวิตกกังวลความเครียดในเรื่องหน้าที่การงานหรือธุรกิจหรือโปรเจกต์โครงการใดๆให้ลดลงเยอะๆนะคะลดลงความเครียดความวิตกกังวลพอท่านปล่อยวางได้ท่านมีความสุขได้นะคะท่านเหมือนจะสุขสบายมากขึ้นอ่ะท่านเหมือนจะชีวิตท่านจะท่านเหมือนจะใช้ชีวิตผิวตามลมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าท่านไปขวางขวางน้ำขวางกระแสน้ำกระแสลมเนี่ยท่านจะเหนื่อยท่านจะหนักนะคะอันนี้ในเรื่องงานธุรกิจด้วยการเงินด้วยก็เหมือนกันแต่ถามว่าเดือนกุมภาพันธ์ถ้าใครมีลูกหนี้นะเป็นโอกาสที่ดีของชาวปีวอก ทวงถามหนี้จากลูกหนี้ได้เลยมีโอกาสได้ รับการชดใช้หนี้คืนนะคะใครยืมเงินชาวปีวอกไปเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์คุณนึกไว้เลยใครบ้างน่ายืมเงินเรา ยังไม่ได้คืนทวงถามเลยค่ะรีบทวงถามเลยแล้วท่านจะได้มีโอกาสที่เขาจะชดใช้หนี้ให้ท่านคืนบางคนอาจจะได้ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เต็มร้อยก็ยังดีให้เขาใช้หนี้เข้ามาบ้างบางส่วนก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนโชคดีหน่อยเขาก็อาจจะใช้หนี้คุณหมดเลยเพิ่มดอกเบี้ยให้ด้วยก็ได้นะคะบางครั้งบางครั้ง ชาวปีวอกนะคะวิตกกังวลเรื่องการเงินก็ด้วยอุ้ยฉันจะพอเงินฉันจะพอจ่ายค่านู่นค่านี่ไหมฉันมีค่าจ่ายนู่นนี่นั่นเยอะเหลือเกินเดือนกุมภาพันธ์คุณไม่ต้องกลัวมันจะมีเงินเข้ามา มันจะมีเงินให้คุณเข้ามาพอจ่ายแล้วเงินจะเข้ามามากด้วยก็เหมือนที่บอกบางคนมีรายได้จากงานจากธุรกิจอยู่แล้วระดับหนึ่ง แล้วดันไปทวงถามหนี้ได้หนี้เขาชดใช้หนี้กลับมาคืน อีกอะไรเงี้ยหรือรายได้จากหน้าที่การงานหรือธุรกิจมันเยอะมันเพิ่มขึ้นมันมากกว่าเดิมก็อาจเป็นไปได้นะคะชาวปีวอกอันนี้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานธุรกิจ นะคะ ส่วนเรื่องความรัก ความรักชาวปีวอกนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเจอคนเก่าหวนกลับมานะความรัก เจอคนเก่ารักเก่าจะหวนกลับมามีโอกาสขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดทางให้เขาหรือไม่ คุณจะเปิดทางเปิดประตูรับเขาเข้ามาหรือไม่บางคนก็ไม่อยากเปิดเพราะว่าอะไร คือคุณเครียดกับหน้าที่การงานธุรกิจคุณอยู่คุณก็เลยไม่ค่อยอยากมีเวลาไปใส่ใจเรื่องความรัก ดังนั้นก็ก็มันก็ไม่เป็นไรคุณเลือกที่จะตัดสินใจถูกถ้าคุณเลือกที่จะเบรกเรื่องความรักความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคุณวิตกกังวลเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจคุณปัญหาต่างๆในชีวิตคุณมันค่อนข้างรุมเร้า ดังนั้นต้องรีแลกซ์แล้วก็ปล่อยวางให้ได้นะคะ หรือแม้แต่ความรักความรักเองก็เหมือนกันนะคะ คุณต้องตัดสินใจเองว่าคุณจะเปิดให้เขาหรือไม่เขาเข้ามานะคะส่วนความรักคนที่มีคู่ หรือแต่งงานแล้วนะคะ จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะค่อนข้างบ่อย ในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชีวิตคู่ ถ้าคุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ให้คุณอดทนอดกลั้นให้มาก ถ้ารู้ว่าพูดออกไปแล้วมันจะ เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคให้ทะเลาะเบาะแว้งกันให้คุณ คิด ให้ดีๆถี่ถ้วนหรือบางครั้ง อย่าใช้อารมณ์ สวนกลับทันควร <laughs> นะคะหมายถึงว่าบางครั้งคนรักเขาพูดนู่นพูดนี่กับคุณมาคู่ของคุณเนี่ยเขาพูดนู่นพูดนี่บางทีคุณด้วยความที่อารมณ์หงุดหงิดโมโหวิตกกังวลเครียดอยู่แล้วคุณก็ใส่กลับไปเต็มที่ บาดแผลจากคำพูดนะมันมันบาดลึกแล้วมันฝังรากลึก <laughs> มากเลยนะคะมากๆเลยนะ บาง คำพูดของคนเราอ่ะบางครั้งมันคมกว่ามีดคมกว่าดาบอีกด้วยซ้ำ มันบาดใจมันทิ่มแทงคู่ของเรานะคะดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเครียดคุณกดดัน คุณยังไม่พร้อมที่จะคุยเรื่องความรักคุณก็ต้องคุยก็ต้องบอกกับเขาโดยตรงว่าโอเค ช่วงนี้เครียดเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินหรือเรื่องใดๆอยู่อธิบายบอกคู่ของคุณให้ชัดเจนนะคะอย่าเอาเรื่องภายนอกมาเป็นปัญหาอุปสรรค ในชีวิตคู่ของคุณกับเขานะคะย้ำนะคะ เพราะว่า คุณเข้าใจว่าสังคมมัน ทุกวันนี้สังคมมันมีความเครียดความกดดันมันบีบบังคับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างสิ่งแวดล้อมหลายสิ่งมันบีบบังคับมันไม่ทำให้คนเราไม่ค่อยได้มีเวลารีแลกซ์เท่าไหร่นะคะคือมันต้องแข่งขันทั้งกับตัวเองและก็ออกกับคนรอบข้างเยอะ เข้าใจถ้าคุณไม่พร้อมที่จะคุยในเรื่องความรัก คุณก็ อดทนไว้ก่อนก็ต้องบอกเขาว่าเออโอเคคุณก็ไม่สบายใจผมก็มีปัญหาเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าความสัมพันธ์เราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยอะไรกันตอนนี้เลยมันอาจจะทำให้เป็นการยั่วโมโหซึ่งกันและกันซะเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้อดทนให้อดทนไว้อดทนให้เยอะอดทนให้มากปล่อยวางให้มากนะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆถ้าไม่ไหวจริงๆนะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆถ้ามันเหตุถ้ามันเกิดเหตุได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันจะ สร้างความร้าวฉานลึกลงลึกในความสัมพันธ์มากในเดือนกุมภาพันธ์ระวังคนมีคู่ระวังมีปากมีเสียงกับคู่ของคุณนะคะ ส่วนคนโสดมีโอกาสที่คนเก่าจะหวนกลับมาอ่ะโอเคต่อไปเรามาเปิดไพ่พระพิฆเนศ ไพ่พระพิฆเนศแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ determination นะความหนักแน่น หนักแน่น นะคะ relax relaxation ด้วยนะคะเหมือนท่านบอกว่าต้องหาจุดกึ่งกลางจุด balance ให้ได้บางสิ่งบางอย่างอย่าเครียดอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปอย่าวิตกกังวลมากเกินไปคือมันต้อง ต้อง relax หาเวลา relax หาเวลาผ่อนคลาย ไม่ว่าจะในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจการเงินหรือความรักบ้างควรหาเวลา relax บ้างนะคะท่านที่เกิด ปีวอกนะคะไพ่ไพ่พระพิฆเนศว่าคือบางสิ่งบางอย่างที่ท่านลงมือทำท่านต้อง แน่วแน่หนักแน่นตั้งใจจริงใจนะคะขยันหมั่นเพียรภาคเพียรแต่บางครั้งอะตรงนั้นอะมันสร้างความเครียดความกดดันให้ท่านมากเกินไปไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสอดคล้องกัน นะเครียดวิตกกังวลหนักแน่นจริงจัง จริงจริงแบบจริงจังซีเรียสมากเกินไปก็ไม่ดีดังนั้นหาเวลา relax ผ่อนคลายบ้างคุณต้องหาจุดกึ่งกลาง ให้ได้ให้ได้นะคะคือเข้าใจว่าณตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องงานหน้าที่การงานธุรกิจอะไรอยู่เนี่ยหรือการเงินอยู่เนี่ย คุณอย่างสมมุติว่าคุณไปกู้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยคุณกำลังเดินเรื่องกู้เงินอยู่มันจะได้ไม่ได้นะคุณก็เครียดเครียดอยู่งั้นแหละมันจะเข้ามาทานเงินตรงนี้มาจะมาทัน แก้ไขปัญหาตรงนู้นตรงนี้หรือใช้หนี้ตรงนู้นตรงนี้หรือเปล่าคุณก็เครียดคุณก็กดดันคุณทำให้ตัวเองไม่มีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยเหมือนมันจะบีบบังคับให้เราเครียดหนักมากกว่าเดิมอีกเนี่ย คือไพ่พระพิฆเนศท่านแนะนำว่า ควรที่จะรีแลกซ์คือคือ จิตใจเราสงบจิตจิตใจเราผ่อนคลายเราสบาย สิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราปรารถนาโชคลาภสิ่งต่างๆมันจะเข้ามาง่าย ง่ายเพราะว่าอะไรเราปล่อยพลังงานบวกบวกออกไปแต่ถ้าเมื่อเราเครียดเรากดดันคือมันเหมือนพลังงานลบกับพลังงานลบอ่ะ มันก็ยิ่งจะทำให้สิ่งที่เราคาดหวังปรารถนามันก็จะเลื่อนออกไป ยาวออกไปไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นตามที่คาดหวังในเดือนกุมภาพันธ์อะไรอย่างเงี้ยท่านต้องหาจุดกึ่งกลางจุดสมดุลในหน้าที่การงานธุรกิจการเงินความรักครอบครัวท่านต้องหาจุดกึ่งกลางให้ได้ ให้ได้นะคะท่านต้องหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายให้ได้ในหน้าที่การงานเพราะว่าถ้าท่านไม่รีแลกซ์ท่านไม่ผ่อนคลายนะ โรค เขาเรียกอะไร โรคทาง พวกโรคโรคซึมเศร้า แล้วก็ไมเกรนอะไรเงี้ยพวกเนี้ยระบบ ปวดหัวอะไรเงี้ยคือเกี่ยวพวกที่เกี่ยวกับโรคพวกเนี้ยมันจะทำหรือแม้กระทั่งการปวดเมื่อยตามร่างกายตามแขนตามขาอะไรเงี้ยเพราะว่า มันคือเราไม่ได้พักผ่อนอ่ะเออร่างกายเราไม่ได้พักผ่อนมันยิ่งทำให้เรา คิดอะไรไม่ออกบางครั้งการที่เราเครียดและกดดันมากเกินไปคุณรู้ไหมว่าเราจะมองไม่เห็น ทาง หรือโอกาสในการแก้ไขปัญหาเราจะไม่เห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาเราจะไม่เห็นโอกาสดีๆที่มันเข้ามาในชีวิตเพราะว่าณตอนตอนนั้นอ่ะ ความคิดของเราคือมันมันจดจ่อมันเครียดมันกดดันอยู่แต่เรื่องนั้นน่ะจนเราไม่มีเวลาที่จะ เรื่องดีๆผ่านเข้ามาชีวิตแต่เรากลับมองข้ามมองผ่านมองไม่เห็นเพราะว่าอะไรเรามัวแต่มีอารมณ์เครียดกดดันอยู่นะเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรืออะไรก็ตามอยู่นะคะ มันจะทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญพลาดโอกาสที่ดีนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ดังนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ท่านที่เกิดปีวอกให้หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายหาจุดกึ่งกลางจุดสมดุลในการใช้ชีวิตให้ได้นะคะให้ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้จิตใจแจ่มใสร่าเริงเบิกบานนะแต่ก็ย้ำอีกครั้งว่าการเงินการเงินถ้าใครเดือนกุมภาพันธ์ใครมีปัญหาการเงินมันจะมีเงินเข้ามาเข้ามาช่วยคุณได้ทันแน่นอนแน่นอนหรือบางคนถ้าไม่ได้มีการปัญหาการเงินเงินจะเข้ามามากกว่าเดิมในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวปีวอกนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวปีวอกทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ